โชคดีมาหาหมอก่อน ปู่ไพวงษ์ได้หัวใจใหม่แล้ว รอหลานสาวมารับอั่งเปา เตรียมออกจากโรงพยาบาล ปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โพสต์ภาพหลานสาวสุดที่เลิฟทั้งสองคน น้องปีใหม่และน้องโคโม ในชุดจีนสุดน่ารักพร้อมแคปชั่นระบุว่า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับปู่แล้วก็เพิ่งได้ทำบอลลูนหัวใจมา ได้หัวใจใหม่มาแล้ว กำลังรอสองสาวน้อยมารับอั่งเปา พร้อมทั้งเผยคลิปของคุณปู่ที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจ โดยคุณปู่ไพวงษ์บอกว่า ดีใจทำบอลลูนหัวใจเสร็จแล้ว เส้นเลือดตีบสองเส้น เส้นหนึ่งตีบไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีที่มาหาหมอก่อน กำลังจะออกโรงพยาบาล พร้อมบอกว่าได้หัวใจกลับมาใหม่แล้ว ต่อไปต้องระวังการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการกิน ตอนแรกปอดปอดตอนนี้โล่งแล้ว พร้อมอวยพรทุกคนในวันตรุษจีนอีกด้วยค่ะ ขอให้คุณปู่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ